สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รับชมผ่านทาง Facebook Live เพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานครับพบกับผมครับนายกฤษดาคำชู จิตอาสา 904 หลักสูตรหลักประจำรุ่นที่ 3/6
สวัสดีค่ะ ดิฉันทิวาพรแสนเมืองชิน ประชาสัมพันธ์จังหวัดนครราชสีมา จากศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทาน ประจำจังหวัดนครราชสีมาค่ะ วันนี้รับหน้าที่พิธีกรภาคสนามค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราพาท่านผู้ชมอยู่ในกิจกรรมจิตอาสาเฉพาะกิจในงานพิธีทำบุญตักบาตรเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในวันที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2565 ครับวันนี้เราอยู่ที่ลานอนุสาวรีย์คุณย่าโมหรือลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาครับ
ค่ะ
และวันนี้ครับ ประชาชนนะครับทุกหมู่เหล่าพระสงฆ์นิกรของพระองค์ท่านได้มาร่วมจัดกิจกรรมนะครับในการทำบุญตักบาตรนะครับเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลครับวันนี้เป็นวันดีนะครับ
ค่ะ เป็นวันพ่อแห่งชาติ แล้วก็เป็นวันที่ชาวนครราชสีมานะคะ รวมใจกันมาน้อมรำลึกถึงพระองค์ท่าน เหมือนทุกๆกิจกรรมในช่วงที่ผ่านมาที่เราได้จัดขึ้นค่ะ
ครับแล้วนอกจากเป็นวันพ่อแห่งชาตินะครับก็ยังเป็นวันดินโลก
ค่ะ
นะครับซึ่ง ถือว่าเป็นวันที่สำคัญของพี่น้องชาวเกษตรกรด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับแล้ววันนี้นะครับท่านผู้ชมครับเราจะพาท่านผู้ชมนะครับไปรับชมบรรยากาศนะครับในพิธีทำบุญตักบาตรในวันนี้ครับเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมนะครับเดินรับชมบรรยากาศทางด้านฝั่งนู้นนะครับอีกสักครู่นะครับก็จะเป็นตอนนี้จะเป็นช่วงของพิธีสงฆ์อยู่ นะครับก็จะสักครู่จะทำการทำบุญตักบาตรนะครับ
ค่ะ
เชิญครับท่านผู้ชมครับฝากท่านผู้ชมนะครับในการกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับ
ในการทำบุญตักบาตรนั้นนะคะ นอกจากจะเป็นการมาทำความดีแล้วนะคะ ก็เป็นการถวายเป็นพระราชกุศลแด่ พระองค์ท่านในหลวงรัชกาลที่ 9 ด้วยนะคะ ซึ่งเป็นวันที่ชาวนครราชสีมานะคะ พร้อมใจกันมาที่บริเวณลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีแห่งนี้ค่ะ
ครับที่ท่านได้รับชมอยู่ณขณะนี้นะครับ เป็นอนุสาวรีย์นะครับ ท่านท้าวสุรนารีหรือคนย่าโมนะครับ ที่ประดิษฐานอยู่ใจกลางเมืองนะครับ ของจังหวัดนครราชสีมาครับท่านผู้ชมนะครับที่ผ่านไปผ่านมานะครับ บริเวณจังหวัดนครราชสีมาแห่งนี้นะครับ ก็สามารถมาสักการะคุณย่าโมของเราได้นะครับ ก็จะประชาชนส่วนใหญ่ก็จะมาขอพรด้วยนะครับ
ค่ะ
ในวันนี้
บริเวณลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีแห่งนี้นะคะ ได้ต้อนรับผู้ที่มาเยือนนครราชสีมาเนี่ยเรียกว่าไม่ขาดสายเลยค่ะ ทั้งวันทั้งคืนช่วงกลางคืนนี่ก็ยิ่งเยอะนะคะค่ะ
ครับ
ท่านไหนที่ลองมาชมบรรยากาศแล้วก็มากราบสักการะคุณย่าโมเพื่อขอพร โดยเฉพาะช่วงทุ่มหนึ่งสองทุ่มนี่นักท่องเที่ยวจะเยอะมาก เพราะว่าตรงนี้จะแดดร่มลมตกนะคะ แต่ว่ากลางวันนี้ถึงแม้จะมี แดดร้อนก็ไม่ย่อท้อเหมือนกันนักท่องเที่ยวก็ยังนิยมมา แล้วก็ได้ใช้เวลาช่วงนี้มาขอพรคุณย่าโมค่ะ
ครับและช่วงที่จะจัดงานนะครับ เพื่อฉลองวันแห่งชัยชนะของท่านท้าวสุรนารีหรือคุณย่าโมเนี่ยนะครับ ก็จะอยู่ในช่วงวันที่ 23 มีนา
ค่ะ
ถึง 3 เมษายนของทุกปีนะครับเผื่อท่านผู้ชมนะครับที่
ค่ะ
นะครับ มีโอกาสในช่วงเวลานั้นได้จัดงานก็เรียนเชิญนะครับ มาเที่ยวงานย่าโมได้ด้วยนะครับไป
อนิจจาวัฏสังขาราอุปา
ครับวันนี้พิธีสงฆ์ก็จะอยู่ช่วงดำเนินการอยู่นะครับพิธีสงฆ์
ตวยธรรมิโน
ค่ะ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะคะ
โอปาจิตวานิรุชันติ
พระสงฆ์ก็จะได้ เดินมารับบาตรจาก
เต
พี่น้องประชาชนค่ะ
สังวูปสโมสุโข
ค่ะ
ครับสำหรับวันนี้นะครับก็คือเรามาทำความดีนะครับ เป็นส่วนหนึ่งนะครับหนึ่งเราได้ทำความดีเดี๋ยวต้องได้รับบุญด้วย เพราะฉะนั้นพระองค์ท่านก็ได้มีพระราชดำรัสนะครับ ที่สอนพวกเราไว้ก็คือ
นิมนต์พระคุณท่านที่รับบิณฑบาต
การทำความดีนั้นโดยมากเป็นการเดินทวนกระแสความพอใจ
ได้เดินพร้อมกันเลยนะ
และความต้องการของมนุษย์จึงทำได้ยากและเห็นผลช้า
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรติสาครัง
นะครับแต่ก็จำเป็นต้อง ทำเพราะหาไม่ ความชั่วซึ่งทำได้ง่ายจะเข้ามาแทนที่
เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ
และจะพอกพูนได้อย่างรวดเร็วโดยไม่ทันรู้สึกตัว
ค่ะ
นะครับ อันนี้ก็เป็นพระองค์ท่านนะครับได้
อิจิตังปฏิตังตุมังคิปะเม
พระราชทานไว้นะครับเมื่อวันที่
วะมิจตุ
10 มีนาคม 2529 นะครับ
สัพเพ ปูเรนตุสังกปา
นี่เป็นคำสอนของในหลวงรัชกาล
ค่ะ
จันโทปนรโส
ที่ 9 ของเรานะครับ
พระราชดำรัสของพระองค์ท่าน
ยถามณิโชติรโส
ได้หลายเรื่องนะคะ ก็มีเรื่องของการดำรงตนนะคะ
ยะถา
เป็น พุทธธรรมามกะในพุทธศาสนานะคะ
วิวั ชชันตุสัพพะโร
ซึ่งการทำบุญตักบาตรก็เป็นส่วนสำคัญที่
โค วินาศ
ชาวไทยนะคะได้
ตุ
ดำเนินอยู่ในวิถีชีวิตเลยนะคะ แต่ว่าวันสำคัญแบบนี้ค่ะ
ต
เราก็จะออกมาร่วมกันตักบาตรนะคะ เพื่อที่จะได้น้อมนำ การทำความดีเพื่อพระองค์ท่าน ให้ เป็น
โย
ใน ที่เราได้แสดงออกถึงการเป็นพุทธศาสนิกชนนะคะค่ะ
ครับเดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์ นะครับความรู้สึกของพระสงฆ์นิกรของพระองค์ท่านที่ได้
ค่ะ
มาร่วมทำกิจกรรมทำบุญในวันนี้นะครับ
ค่ะเดี๋ยวคุยกับคุณแม่นิดนึงนะคะ
สวัสดีครับ ครับขออนุญาตครับ
สวัสดีค่ะขออนุญาตค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะคุณแม่บ้านอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่นี่แหละค่ะในโคราชหลังอยู่ หลังคลังพระเอลซ่านะคะ
ค่ะวันนี้เป็นยังไงบ้างคะความรู้สึกที่ได้มาร่วมในตักบาตร
อยากมาทำบุญค่ะอยากมาทำบุญด้วยใจเลยค่ะ
ค่ะ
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 ดีใจค่ะที่ได้มาทำบุญค่ะ <chuckles>
ค่ะวันนี้เป็นวันที่สำคัญ
มา
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ของ ในหลวงรัชกาลที่9นะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
คุณแม่มาทุกปีไหมครับ
ทุกปีค่ะ
ทุกปีวันนี้รู้สึกยังไงบ้างรู้สึก
รู้สึกว่าปลื้มใจค่ะ
นึกถึงพระองค์ท่านแล้วรู้สึกยังไง
ก็ รู้สึกคิดถึงค่ะ <chuckles>
ครับ
คิดถึงท่านค่ะคิดถึงตลอดเวลาเลยค่ะ <chuckles>
ครับก็คือพระองค์ท่านนะครับอยู่ในใจของ ประชาชนชาวไทยโดยตลอด นะครับก็คือว่า คือถ้าให้พูดออกมาบางที จะมาแบบ ความรู้สึกผมพูดอยู่ยังขนลุกเลยนะครับที่คือ
ค่ะน่ะคุณแม่ก็ขนลุก
ความปลาบปลื้มปิตินะครับที่ได้เกิดเป็นพระสงฆ์
พูดถึงพระองค์ท่าน
นิกรของพระองค์ท่านนะครับ
ค่ะ ค่ะซึ่งลานอนุสาวรีย์
ครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
แห่งนี้นะคะก็มีการจัดกิจกรรมเพื่อพระองค์ท่านเนี่ยมามากมายนะคะโดยเฉพาะ พิธีสำคัญสำคัญนะคะในช่วงตลอด ที่ผ่านมานะคะชาวโคราชก็จะได้มาร่วมใจกันน้อมรำลึกถึงพระองค์ท่านอยู่เสมอค่ะ
ครับเราก็จะพาท่านผู้ชมนะครับได้ดูภาพบรรยากาศก่อนนะครับในช่วงนี้นะครับเนื่องจากว่าเป็นอยู่ในช่วงของพิธีการทางศาสนานะครับ อีกสักครู่นะครับพอพิธีการเสร็จนะครับเราก็จะทำการ ทำบุญตักบาตรนะครับก็จะเห็นตอนนี้นะครับก็มีส่วนราชการต่างๆนะครับ ทหารตำรวจพลเรือนนะครับหรือจะเป็นข้าราชการครูแล้วก็พี่น้องประชาชนนะครับจิตอาสาพระราชทานแล้วก็ประชาชนทั่วไปเนี่ยนะครับต่างมาร่วมพิธีนะครับแล้วก็เตรียมสิ่งของนะครับมาใส่บาตรทำบุญในวันนี้นะครับเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะอย่างวันนี้ทางวิทยาลัยเทคนิคนครราชสีมานะคะคุณครูกับบุคลากรก็มาร่วมในการทำบุญตักบาตรในเช้าวันนี้
ครับ
แถวยาวเลยนะคะค่ะ
เดี๋ยวเราไป
นุภาเวนะสทาโสทิภวันตุเต
เดี๋ยวเราถาม คุณแม่บ้างดีกว่านะครับ
เดี๋ยวขออนุญาตคุยด้วยค่ะคุณแม่ค่ะค่ะ
สวัสดีครับคุณแม่ ครับเดี๋ยวขออนุญาต
ค่ะ
ว่าไงคะ
ครับ คุณแม่วันนี้มาตั้งแต่กี่โมงครับวันนี้
มาตั้งแต่6 โมงเช้าค่ะ
มาแต่6 โมงนะครับ คุณแม่ทราบการประชาสัมพันธ์การใส่บาตรแต่เนี้ยทางช่องทางไหน
พอดีว่าเป็นหน่วยงานราชการแต่ว่าเราไม่มีป้ายมาจากโรงพยาบาลจิตเวชโคราชค่ะ
เป็นราชการด้วย อ๋อจากโรงพยาบาลจิตเวชนะครับ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้มาทำบุญเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระองค์ท่าน
ใช่รัชกาลที่ 9
หรือพ่อหลวงของเราในรัชกาลที่ 9คุณแม่รู้สึกยังไงบ้างครับ
ค่ะ ภาคภูมิใจค่ะ แล้วก็ระลึกถึงท่านเสมอ เรามีความณวันนี้ถ้าเกิดเหตุการณ์ตัวนี้นะคะ จะมาทุกปีของวันที่5อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ระลึกถึงท่านตลอดเวลา
ครับ
ค่ะ
ถ้าวันนี้อยากจะบอกอะไรพระองค์ท่าน คุณแม่อยากบอกอะไร
เราจะเป็นข้าราชการที่ดีสำหรับท่านนะคะ เพื่อประชาชนของท่าน
ครับ
นะคะ ก็จะประมาณนี้
ครับ ขอบพระคุณครับ สำคัญที่สุดเลยนะครับคำที่คุณแม่บอกก็คือการเป็นข้าราชการแล้วก็ประชาชนที่ดีนะครับ เพื่อ ทำงานแด่พระองค์ท่านนะครับ ครับ ครับเดี๋ยวเราจะไปรับชมทางด้านฝั่ง
ค่ะมีทั้งหน่วยงานราชการโรงเรียนและสถาบันการศึกษาต่างๆนะคะแล้วก็มีพี่น้องประชาชนในจังหวัดนครราชสีมานะคะที่ได้มาพร้อมใจกัน ทำบุญตักบาตรในเช้าวันนี้นะคะซึ่งบรรยากาศวันนี้อากาศดีมากทีเดียวค่ะ
ครับ เดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์พี่ นะครับ ในเทคนิค
ค่ะ ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะค่ะ
เดี๋ยว
เรียน
ค่ะ
จากหน่วยงานไหนครับ
แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ค่ะ รองวารีเสถียรจตุรัสนะคะเป็นรองผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคนครโคราชค่ะ
ค่ะ วันนี้เรามาร่วมพิธี บาตรในเช้าวันนี้ยังไงบ้าง
ในพิธีที่ร่วมนะคะ ที่ลึกถึง รัชกาล ได้มาทำ กิจกรรมร่วมกับทาง ระลึก
เองบอกเด็กๆลูกๆหลานๆใน เรายังไงบ้างคะ
ส่วน ในเรื่องของกิจกรรมหน้าเสาธงเราก็จะมี ให้นักเรียนทำกิจกรรม ช่วงของ ในเดือนของธันวาแล้วก็มีโต๊ะหมู่บูชาแล้วก็ให้นักเรียนร่วมจิตอาสาด้วยกันให้ระลึกถึงท่านค่ะ
ในโรงเรียนนะครับ ได้มี ช่วงเวลา ว่างเว้นจากการเรียนเนี่ย ในการสอดแทรกในการสอนเรื่องประวัติศาสตร์ หรือโครงการที่ รัชกาลที่ 9 ได้ทำหรือไม่ครับที่โรงเรียน
ในโรงเรียนเราจะมีวิชาประวัติศาสตร์ค่ะประวัติศาสตร์ชาติไทยก็คือ ก็จะมีอาจารย์เขาสอนอยู่แล้วนะคะในเรื่องนี้เราก็จะสอดแทรกเข้าไปในราย
อ๋อ
เรียนได้ทำร่วมกันค่ะ
ครับก็ฝากท่านอาจารย์อีกเรื่องหนึ่งนะครับเรื่องการพัฒนา
ค่ะ
โรงเรียนทางด้านการศึกษาและก็พัฒนาด้านพื้นที่เนี่ย
ค่ะ
สามารถพานักเรียนในการทำจิตอาสาพระราชทานตามโครงการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10 นะครับเราทำความดีด้วยหัวใจเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
สามารถนำไปปรับใช้ ภายในโรงเรียนได้นะครับแล้วก็สร้างเป็นนักเรียนแกนนำ
ได้ ค่ะ
ขึ้นมานะครับเพื่อการ เป็นการนำเพื่อนๆในโรงเรียนในการทำความดีต่อไปแล้วก็จะได้ผลิตคนดีออกจากโรงเรียนมาสู่สังคมได้แล้วก็ชุมชน นะครับก็อยากจะฝากท่านอาจารย์ด้วยนะครับ
ได้ค่ะ
ครับวันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับทางวิทยาลัยเทคนิคนครโคราช
งั้นก็
เทคนิคนครราชสีมานะครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะ
ครับท่านผู้ชมครับอันนี้ก็จะเป็น
ค่ะ
นะครับจากท่านอาจารย์นะครับตอนนี้ นะครับพิธีสงฆ์นะครับน่าจะเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปเราจะได้เห็นนะครับการทำบุญตักบาตรนะครับ จะเห็นพี่น้องประชาชนนะครับจากหลายภาคส่วน คือวันนี้นะครับ ถ้าเป็นข้าราชการก็จะใส่ชุดปกติขาวนะครับมาร่วมพิธีในตอนเช้านะครับ ถ้าเป็นส่วนราชการอื่นนะครับ หรือประชาชนเนี่ยก็จะใส่ชุด ไทยนะครับเป็นชุดที่ สวยนะครับแล้วก็เป็นใส่ชุดสีเหลืองนะครับสีเหลืองเนี่ยเป็นสีของพระองค์ท่าน นะครับ ครับเดี๋ยวเราจะไปดูทางด้านโรงเรียนนะครับวันนี้
ค่ะ ไปดูบรรยากาศ นี้นะ
เป็นโรงเรียนสานารีนะครับ
คะ ค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาต นะครับ
ขออนุญาต
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พูดคุยกับคุณครูค่ะ
ครับ
ค่ะ
เชิญครับขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยนะครับจากเพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานนะครับอันนี้เป็นการไลฟ์สดนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตให้ท่านแนะนำตัวหน่อยครับจากที่ไหนครับ
ครับสวัสดีครับผม นายสุพนัสสุภรานนท์ผู้อำนวยการโรงเรียนสุขานารีครับผม
ครับ โรงเรียนสุขานารีนี่เป็นโรงเรียนที่อยู่กลางเมืองโคราชเลยนะครับเป็นโรงเรียนระดับชั้นประถมศึกษานะครับ
เป็น
ครับ ท่านผอ.ครับวันนี้พา คณะอาจารย์ใช่ไหมครับ
ครับ
คณะอาจารย์เนาะมาร่วมกิจกรรมวันนี้ 5 ธันวาเนี่ยวันน้อมรำลึกถึงพระองค์ท่านเนี่ยท่านผอ.เป็นผู้พา คุณครูมาทำกิจกรรมในวันนี้มาร่วมกิจกรรมเนี่ยรู้สึกยังไงบ้าง
ครับ เรามีความรู้สึกว่า รัชกาลที่ 9 ของเรานั้นพ่อหลวงของเรานั้นเป็น ผู้ที่ มีพระมหากรุณาธิคุณกับพระสงฆ์พระนิกรประเทศไทยของเราชาวไทยของเรานะครับเราสำนึกอยู่เสมอว่า วันนี้ถือว่าเป็นวัน วันเกิดของท่านเนาะ นะครับเราก็จะได้มาร่วมทำบุญทุกปีครับที่มีโอกาสครับผม
ครับ วันนี้ท่านผอ.มา กี่ปีแล้วครับ
มาทุกครั้งนะครับที่ มีกิจกรรมถึงกับในหลวงของเราครับ
อ๋อครับ
มาทุกครั้งที่มีกิจกรรมครับผม
วันนี้ ปลาบปลื้มปิตินึกถึงพระองค์ท่านนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือความสุขที่ได้น้อมรำลึกถึงก็คือพระองค์ท่านได้พระราชทาน อะไรต่างๆ ให้พวกเรามากมายนะครับโครงการหลวงหรือโครงการในพระราชดำริเนี่ยเยอะมาก ฝากท่านอาจารย์นะครับ ในการนำโครงการของพระองค์ท่านเนี่ยไปสอนเด็กๆในการปลูกเขาให้เป็นคนดีต่อไปในอนาคตนะครับ ครับ ขอบพระคุณครับท่านผอครับขอบพระคุณครับท่านอาจารย์ครับ
ครับขอบคุณมากครับผม
เดี๋ยวเราจะมาดูข้างๆหน่อย เด็กน้อยนี่เลย
อ่าตัวเล็ก
ไปไหนล่ะลูก <laughs> มายืนตรงนี้ลูกบาเนี่ยขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อย
มาถ่าย เออ
นี่ครับ
เพิ่งตื่นนอน
เอามาตั้งตื่นนอนแล้วลูกนะครับเอามาเลย
เออ
นี่ก็ได้ครับทีนี้
ค่ะ
วันนี้ผมเห็นดอกไม้
คุณแม่ค่ะ
เป็นดอกบัวสวยงามมากเลยขออนุญาตพี่แนะนำตัวเลยครับ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีชื่อวราพรค่ะเป็นคุณครูโรงเรียนสุขานารีค่ะ
อ๋อเป็นคุณครูด้วยเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
วันนี้ผมเห็นดำดอกบัวมานี้ อันนี้ทำเองหรือเปล่า
ไม่ค่ะไปที่ตลาดค่ะที่ตลาดค่ะ
ไปจัดซื้อมาร่วมทำบุญนะครับ
ค่ะ
คือสวยมากนะครับ ผมเห็นคนที่เตรียมดอกไม้แต่ทำบุญตักบาตรเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มีของก็ต้องมีดอกไม้นะครับที่สวย
ค่ะ ค่ะ
ครบถ้วนครบถ้วนใน
มาก
<chuckles>
การ
ครบถ้วนครับใช่ครับ
ตักบาตรค่ะมี
ค่ะ
จะขออนุญาตหยิบดูเลยนะครับ
ดอกบัวด้วย ค่ะค่ะ
ค่ะค่ะ
ท่านผู้ชมครับอันนี้จะเป็นดอกบัวนะครับ ที่ใช้ นะครับไหว้นะครับ สวยนะครับบางท่านก็จะเป็น
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ดอกชนิดอื่นนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ ตามความสะดวกณขณะนั้นนะครับ ถือว่าสวยมากนะครับ
ค่ะ
แต่ผมก็ขอร่วมบุญกับท่านอาจารย์แล้วก็คุณครูทุกท่านนะครับ
ครับขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับตอนนี้นะครับทางพระสงฆ์นะครับ ก็ได้นะครับมารับ นะครับ บิณฑบาตแล้วนะครับ
ค่ะวันนี้พระสงฆ์จากวัดต่างๆ
ได้รับชมภาพกิจกรรมครับ
ค่ะวัดต่างๆ89 รูปด้วยกันค่ะ
จำนวน89 รูปนะครับ วันนี้
สำนักงานองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมานะครับ
นะครับ เป็นภาพบรรยากาศนะครับท่านผู้ชม
โซนพื้นที่ในการปฏิบัติงานออกเป็น4โซนครับ หนึ่งก็จะเป็น ทำความสะอาดคูเมืองด้วยเรือ ลำ โซนที่2ครับพื้นที่การกิจกรรมเทิดพระเกียรติโซนที่3พื้นที่สำนักงานองค์การ นครราชสีมา และก็โซน ครับกิจกรรมตกแต่งสวนหย่อมหน้าป้ายสำนักงานองค์การบริหาร
ตอนนี้นะคะมีน้องนักศึกษาวิชาทหารนะคะได้มาร่วมทำความดีด้วยการเป็นจิตอาสาในการ แพทย์
วิชาทหารจากโรงเรียนบุญวัฒนาจะเราสัมภาษณ์น้องด้วยดีกว่าครับ
ค่ะ
ขออนุญาตพี่ขออนุญาตสัมภาษณ์น้องหน่อยลูก สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นะครับ อันนี้เป็นน้องนักศึกษาวิชาทหารที่มาช่วยนะครับในการ ขนของที่รับจากการบิณฑบาต
ค่ะ
นะครับน้องแนะนำตัวหน่อยลูกชื่ออะไรจากที่ไหนคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนักศึกษาวิชาทหารหญิง พิมชนกจินดาอิน โรงเรียนบุญวัฒนาค่ะ
ฮะวันนี้มากี่คนมากี่คน
เรียนอยู่
วันนี้เหรอคะ
ค่ะคณะ
กำลังพลของเรา
ก็ประมาณ70หรือเปล่าคะหนูไม่รู้
จากโรงเรียน10 คน
จะประมาณ70ใช่ไหม
ค่ะ
รับภารกิจอะไรบ้างลูก
ช่วยพระท่านนะ ซื้อของค่ะมัดถุงแล้วก็
ช่วยพระท่าน
อ๋อมัด
นี่คือภารกิจ
ถือใส่บาตรอะไรพวกเนี้ย
แล้วมัดไปกี่ถุงแล้วเนี่ย
หนูไม่รู้หนูไม่ได้นับ
ยังไม่รู้ใช่ไหมก็ทำไปเรื่อยๆ
ใช่
แล้วไหวไหมวันนี้
ไหวค่ะ
แล้วดีใจไหมที่ได้มาช่วยวันนี้
ดีใจค่ะ
แล้ว นึกถึงพระองค์ท่านเนี่ยรู้สึกยังไง วันนี้เรามาทำความดีเพื่อในหลวงรัชกาลที่9ใช่ไหมครับ หนูรู้สึกยังไงวันนี้
เออ
เป็นยังไง
ดีใจค่ะ
เออดีใจ
ก็
พูดไม่ออกเลยนะครับท่านผู้ชม
เออค่ะ ค่ะ
นะครับนะก็เป็นกำลังใจให้นะ ขอให้น้องนะครับแล้วก็เพื่อนๆนะครับตั้งใจในการทำความดีในวันนี้นะลูกนะโอเคครับสู้ๆ
กำลังใจค่ะ นักศึกษาวิชาวิทหารก็จะมาจากหลายๆโรงเรียนค่ะ
ครับ
ก็จะมาสมทบรวมกัน ในจุดที่จะมาช่วยส่งนะคะ
นะ ว่า เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปรับชม ครับทางด้านฝั่งนู้นด้วยนะครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะ ผู้บริหารในจังหวัดนะคะท่านรองผู้ว่าแล้วก็ทางท่าน ฝ่ายทหารนะคะฝ่ายต่างๆนะคะเมื่อตักบาตรแล้วก็มาถ่ายภาพเป็นที่ระลึกที่ด้านหน้าของอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีค่ะ
ครับ
มีนายกเทศมนตรี
ก็จะเป็นการถ่ายภาพที่ระลึกนะครับ
ท่านหนึ่ง
ในการร่วมพิธีในวันนี้นะครับ
ได้สัมภาษณ์หน่อยท่านนายก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ ท่าน
ครับ
นายก
ผมสสวัชรพล
เทศมนตรีโอ้ทำไมหน้าตาเหมือนกัน
นั่นน้องชายนั่นน้องชาย
โอ้
ครับขออนุญาต
ขออนุญาตค่ะหนูนึกว่าเป็นท่านนายก
นั่นน้องชาย มีคนจะจำผิดตลอด
ค่ะ วันนี้เป็น งานที่ชาวโคราชได้มารวมใจกันค่ะอยากจะฝากถึงชาว ไทยยังไงบ้าง
ก็ถือว่าวันนี้เป็นวันพ่อแล้วก็มีความสำคัญต่อคนไทยทั้งประเทศ และก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งในภาคเช้าที่ทางจังหวัดและส่วนราชการ ตลอดจนพี่น้องประชาชนเราทุกคนก็ได้มาร่วมทำบุญใส่บาตรเพื่อน้อมรำลึกถึงพระองค์ท่าน เราก็มีความรู้สึกว่าท่านยังอยู่กับพวกเราตลอด นะครับ ก็ ถือว่าเราก็ได้ช่วยกันทำความดีถวายแด่พระองค์ท่านครับผม
ครับท่านเนี่ยเป็นคนขับเคลื่อน
คนโคราช
ภารกิจในโคราช
ค่ะ
ครับ
อยากจะให้ท่าน สมมติว่าเราจะทำกิจกรรม เกี่ยวกับการทำความดีเนี่ย
คือ จริงๆแล้วเนี่ยขอเพียงแต่ว่าคนไทยทุกคนรักสามัคคีกัน
มีอะไร
อย่างที่ท่านต้องการนะครับสองก็
ครับ
หมั่นสร้างคุณงามความดีผมเชื่อมั่นว่าแค่นี้ก็พอละ องค์ท่านก็คงจะมีความสุขอ่ะพระองค์ท่านพูดเสมอว่าอยากเห็นคนไทยรักกันอยากเห็นคนในชาติร่วมสามัคคีกัน แต่สุดท้ายความสามัคคีความรักกันก็จะนำพาความสุขให้กับพี่น้องคนไทยทั้งประเทศ
ครับ
นะครับนั่นก็คือสิ่งที่ดีที่สุดนะสิ่งที่เราหวังครับผม
ครับ ครับ
ค่ะชาวโคราชนี่ก็จะทัก ท่านเป็นพี่เอกภพ <laughs> ที่มาบอกกันเช่นเดียวกัน
ครับ
ก็น้องชายเป็น
หน้าตาเหมือนกันมากเลย
นายกอยู่หัวทะเลนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีกิจกรรมในพื้นที่กัน
ค่ะค่ะค่ะ
ครับส่วนผมเองก็ทุกครั้งทุกปีผมก็จะมาที่นี่
ครับ
ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาของพระองค์และก็ด้วยความรัก ขอเป็นข้าพระบาท
ครับ
นะครับรับใช้พระองค์ท่านทุกชาติไป
ครับครับกลับขอบพระคุณครับท่านครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณมากค่ะท่านสสค่ะ
ครับท่านสส
ค่ะ
วัชรพลตวรศักดิ์นะครับเป็น
ค่ะ
คนที่ขับเคลื่อนนะครับอีกกำลังหนึ่งในการพัฒนา นะครับบ้านโคราชของเรา
โคราชของเรา
นะครับ
แล้วก็ท่านก็บอกนะคะเมื่อสักครู่ว่าจะมาร่วมในกิจกรรมสำคัญแบบนี้นะคะทุกๆครั้งนะคะถ้าหากมีโอกาสนะคะค่ะ เราจะเห็นนะคะว่าตอนนี้มี บรรยากาศ ค่ะ ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะได้มาร่วมในพิธีเสร็จก็ได้มา ถ่ายภาพนะคะ ขออนุญาตค่ะท่านรองผู้ว่าคะ
สวัสดีครับนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับขออนุญาต
เรามาจาก โรงเรียนจิตอาสาพระราชทานค่ะวันนี้ขออนุญาต
ครับเดี๋ยวจะ
เรียนสัมภาษณ์ท่าน รองผู้ว่าราชการจังหวัดทั้งสองนะคะท่านแรกก่อนก็แล้วกันท่านชรินทร์นะคะ
ครับเดี๋ยวขออนุญาตท่านแนะนำตัวหน่อยครับพี่
อ๋อผมชลินทองสุขครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาครับ
ครับขออนุญาตครับ
ผมสมเกียรติวิริยกุลนันท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาครับ
ครับวันนี้อยากให้ท่านพูดถึงกิจกรรมที่จัดในวันนี้เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พ่อหลวงรัชกาลที่ 9 ของเราในนามของจังหวัดนครราชสีมาครับ
ครับวันนี้ก็จังหวัดก็เป็นกิจกรรมที่เราจัดขึ้นเพื่อ น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรในหลวงรัชกาลที่ 9 ของเราได้ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อประสบกนิกรชาวไทยอย่างมากมายนะครับ วันนี้ก็เชิญชวนพี่น้องประชาชนทุกคนได้ ร่วมกันทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศลร่วมกันไปกระทำพิธีไปทำพิธีจิตอาสาพระราชทานหรือไปทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์หรือ ได้ร่วมกัน ทำความดีนะครับตั้งจิตให้บริสุทธิ์ผ่องใสเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลด้วยนะครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับ
ครับและวันนี้นะครับขออนุญาตถามท่านรองอีกท่านหนึ่งวันนี้เราโคราชเราจะจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาในวันนี้ครับขออนุญาตให้ท่านรองได้เชิญชวนพี่น้องชาวโคราชเรามาทำกิจกรรมในการปลูกต้นไม้ในวันนี้ครับ
ครับก็ขอเชิญชวนพี่น้องชาวโคราชทุกท่านนะครับวันนี้ร่วมกันทำความดีเพื่อพ่อนะครับก็อยากจะเชิญชวนให้ไปร่วมกันปลูกต้นไม้นะครับเพื่อ สร้างสีเขียวให้กับประเทศไทยเพิ่มเติมนะครับแล้วสิ่งสำคัญที่สุดคือวันนี้เป็นวันพ่อครับเราจะทำดีเพื่อพ่อครับ
ครับท่านผู้ชมครับเมื่อกี้วันนี้ได้รับฟังเสียงจากท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาทั้งสองท่านนะครับ ภายใต้การนำของท่านผู้ว่าสยามสิริมงคลผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมานะครับ ในการจัดกิจกรรมนะครับทำบุญตักบาตรเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลในวันนี้ และกิจกรรมจิตอาสา พัฒนาเราทำความดีด้วยหัวใจนะครับ วันนี้นะครับฝากเรียนเชิญนะครับท่านผู้ชมที่รับชมผ่านทาง Facebook Live นะครับ สามารถมาร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาได้นะครับ โดยเราจัดกิจกรรมนะครับในช่วงเวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไปเป็นกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาในการปลูกต้นไม้นะครับ ที่บริเวณนะครับหน้าองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมานะครับท่านผู้ชมที่อยากออกมาร่วมกิจกรรมในการทำความดีนะครับ ก็สามารถมาทำกิจกรรมร่วมกันได้นะครับ ในช่วงเวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ ครับวันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ท่านรองผู้ว่าด้วยนะครับ ที่ให้โอกาสทางจิตอาสาเรามาสัมภาษณ์นะครับ แล้วก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับศูนย์บริการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดนครราชสีมากองบริการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดนครราชสีมากองพันทหารราบมณฑลทหารบกที่ 21 ส่วนราชการและประชาชนจิตอาสาทุกท่านนะครับ ที่ให้การสนับสนุนและการจัดกิจกรรมในวันนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ เวลาเราก็ได้หมดลงแล้วนะครับ ก็ ขออนุญาตเรียนเชิญพวกเราออกมาทำความดีต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านรับพรรับบุญจากสิ่งที่เราทำในวันนี้ไว้เจอกันในโอกาสถัดไปสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณครับ
มากค่ะท่านรองทำแล้วนั่นนี่ มือกับทางกองทัพ